สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะ และในตอนนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ได้อยู่กับ Jubjang ในเกม The Sims 4 นั่นเองค่ะ ก็ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีเป็นเมืองใหม่เข้ามาแล้วด้วยนะคะ นั่นก็คือชื่อว่าเมือง Stranger Ville เรามาดูกันดีกว่าว่าเมืองนี้นั้นจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งบอกได้เลยว่าพี่ Jubjang ดูแล้วนะคะ เมืองนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าแต่ละคนที่อยู่ในพื้นที่นี้เนี่ยไม่ธรรมดาเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครกันดีกว่านะคะ ก็อยากขอเลือกเล่นเป็นตัวผู้ชายดีกว่านะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเนี่ยไปพวกทหารอะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะต้องไปไขปริศนาใช่ไหมก็น่าจะต้องใช้ผู้ชาย โอ้ โคตรหล่อเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปปรับแต่งอีกนิดหน่อยดีกว่าเนาะ พ่อคุณเอ้ย ไปดูชุดแบบเป็นทางการกันบ้างดีกว่านะคะ คือสำหรับตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากปรับแต่งอะไรมาก เพราะว่าพี่แจงเคยสร้างเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้เขากันดีกว่า อะไรเนี่ย ดูแบบสุขุมนุ่มลึก โอ้โห แต่กางเกงพับขาก็ไม่ไหวปะตัวนี้ก็ได้ รองเท้า ใส่เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ นี่ดูดีดูดี โอเค โอเคค่ะ และนี่ก็คือตัวละครของเรานั่นเอง ดูเท่แบบนี้เลยทีเดียว มีรอยส่งรอยสักด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกพวกปณิธานของเขากันดีกว่า อยากให้เขาเป็นคนยังไง สนใจทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตคนเมือง อ๋อ อันนี้มันเป็น แบบเสริม อ๋อ เป็น2อย่างแบบเสริม สนใจทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตคนเมือง เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ แบบขี้เสือกอะไรเงี้ย ไม่ขี้เสือกเขาเรียกอยากรู้อยากเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเขาดีกว่า ชื่อแดน เดวิด โอเค ชื่อนี้ดีกว่าเนาะ จะได้แบบว่าเรียกชื่อเขาง่ายๆ แล้วก็เหมาะกับ character เขาด้วยนะคะ ถ้าเราพร้อมที่จะไปศึกษาและล้วงความลับของเมืองป่วนแปลกประหลาดนี้แล้ว แล้วก็ลองไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Stranger Ville นะคะ แล้วเราก็จะพาซิมเข้าไปในเมือง เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันดีกว่าว่าเราควรจะอยู่ที่ไหนมากที่สุด 140,000 แพงจุง อยู่บ้านหลังนี้แล้วกันเนาะ 18,000 เหลือตังค์ 2,000 นี่อะไรเนี่ย 16,000 เหลือตังค์ประมาณ 4,000 โอเค อยู่บ้านหลังนี้ดีกว่า เหลือตังค์ 1,000 เดียวนะคะ ประมาณ 1,600 โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อบ้านเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้ซิมของเราเนี่ยมาอยู่ในบ้านหลังนี้นะ แล้วเรามาดูคนเมืองกันด้วยว่า แต่ละคนเขาจะมีความแปลกประหลาดยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับภาคนี้ โอเคมาแล้วนะคะ Stranger Ville เป็นการเล่นครั้งแรกของพี่ Jubjang เลยนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ซิมของเราก็น่าจะหิวแล้ว พี่แดนมาหาของกินก่อนเร็ว เอาถูกจุดแล้วกัน อ่ะ แซนด์วิชย่างปะ อิ่ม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  อันนี้คือบ้านของเรานะคะ ก็จะมีห้องนอนห้องนึง ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัว รู้สึกว่าตังของเราตอนนี้แบบ จะล่อยหลอซะเหลือเกิน ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตัวของเขาเนี่ยไปหางานทำซะ โอ้ยเริ่มหิว อุ้ยได้รับทักษะการทำอาหารแล้ว หอมนะสิ หอมหรือหิว ดูละแวกบ้านแถวนี้สิ เมืองนี้ก็มีคนอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนเขาจะแต่งตัวแบบค่อนข้างแปลกประหลาดไปจากเมืองอื่น อันนี้น่าจะเป็นนายทหารปะ เดินแบบโซพราวมากไหนดูดิ เออ เป็นทหารจริงว่ะ วิอะไรอ่ะ เขาทำอะไรกันน่ะ อุ้ยเป็นไร ป้าเป็นไรป้า อุ้ยป้าน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคน อุ้ย อุ้ยอุ้ยป้าดูน่ากลัวมากอ่ะ ซิมโดนผีเข้านะคะ เนี่ยมีคนใส่หัวอะไรมาด้วย หรือว่าเป็นเครื่องรางกันสิ่งแปลกประหลาดกันผีอะไรอย่างเงี้ยหรอ อู้ อู้หู อู้หู อู้ ว้าว หูมาไง สวยมาก เราต้องมาคุยกับเขาสักหน่อยแล้วแหละ
Ah, so so.
สวัสดีครับ คุณผู้หญิง คุณชอบงานศิลปะไหมครับ
Chula.
สวัสดีค่ะ
Wisub?
หรือว่าคุณสนใจจะไปดินเนอร์กับผมตอนเย็นวันนี้ไหม
Ah, Langel Mifwa, Bekanoishun.
เนี่ยผมจะนั่งขับรถสีแดงไปด้วยให้คุณนั่งไปฟรีๆเลยนะ
Adunda, Wallakoi, Gorsha Tabar.
Yappa.
ครับ
Aduma Smichi.
ฉันขอเบอร์คุณติดต่อไว้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่า
Flem.
ดิฉันเนี่ยไม่ค่อยชอบทานข้าวเย็น ฉันชอบฟังเพลงมากกว่า
Sawada Fimi.
คุณสวยมากเลยนะคะ baby คุณผู้หญิง
Hemka Harb Dolphus.
คุณชอบเล่นเกมไหมคะ เพราะว่าผมชอบเล่นเกมมากเลย
Sabomanukum, Bibois.
ชื่อลาเมียบีแกนนะคะ
Oh, what deed?
โอ้ยมันน่าเบื่อคุณ ฉันไม่ค่อยชอบเล่นเกมเท่าไหร่นะคะ
Bellino.
ฉันเล่นแล้วมันปวดหัวมากเลย ปวดตาด้วย แต่ว่าที่คุณบอกว่าคุณมีรถสีแดงนี่จริงเหรอคะ
Sikafoos, Winifej.
ฉันชอบนะ
Winifej, Belay.
คุณสนใจที่จะนอนบนเตียงกับฉัน เอ้ย เดี๋ยวก่อน
Whoa, Poma.
ผมไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ
Steve, Murbanagush,
ผมก็เลยไม่รู้ว่าการอกหักนั้นเป็นยังไง
Lawanza, Elfris Yambara, Dana,
แล้วก็ผมก็ชอบกินน้ำผลไม้สีแดงด้วย
Tevene,
แล้วก็ชอบกินผลไม้แบบกล้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
Ashquin, Bikoya, Marisha, Marisha,
หรือว่าคุณสนใจจะไปดูไดโนเสาร์กับผม
Dag.
โอ้ตอนนี้ความสนุกเขาแบบเริ่มวิกฤตแล้วนะคะแสดงว่าพาเขากลับบ้านไปนั่งดูทีวีนั่งเล่นเกมดีกว่า
Wajing.
ไปเล่นเกมเนาะ แต่ว่านี่อะไรวะเนี่ย พืชป่า ไอ้ต้นไม้ข้างๆบ้านเราเนี่ยไม่เคยเห็นกับภาคอื่นมาก่อนนะ รู้สึกจะมีแต่ภาคใหม่ ลองมาถ่ายรูปกันดิ ไปค่ะ คุณแดน มาแล้วนะคะ มาถ่ายรูปซะ
Huh?
โอ้โห อันนี้มันพืชอะไรเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลย ตอนนี้เราถ่ายรูปพืชแล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้างไหม ดูวิมันมีแสงวาบๆด้วยดูดิ หางานก่อนไหม มันมีอาชีพใหม่มานี่ใช่ไหม นี่อาชีพใหม่นะคะ เป็นทหาร เราเอาอันนี้แหละ โอเค เป็นทหารเต็มตัว ทักษะออกกำลังกายนะคะ เราอาจจะต้องซื้อพวกเครื่องออกกำลังกายให้เขา แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยว่ะ เดี๋ยวขอดูไอ้พวกเครื่องออกกำลังกายของเขาก่อนนะคะ มีกระสอบทราย โอเค อันนี้น่าจะเป็นไอเทมที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ พี่แซมว่าซื้ออันนี้ดีกว่าเนาะ สีดำละกัน เอาแบบอยู่นอกบ้านไปเลย โอเค โอ้ เหลือตังค์ 1,100 โอ้โห ทักษะออกกำลังกายตอนนี้นั้นก็ขึ้นมา1ระดับแล้วนะคะ สำหรับพี่แดนนะตอนนี้ โอ้โห ถีบใหญ่เลย อาจารย์ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มีคนเดินมานะคะ เป็นอาหารด้วย อาหารติดเชื้อได้ด้วยเหรอ คือตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะคะว่า คนเมืองนี้เขาเป็นอะไรกันไปหมด เฮ้ย อันนี้อะไรวะ อันนี้ อุ้ยเป็นร้านขายของ
Habari! Shirksa!
อยากรู้ อยากรู้ มีความอยากรู้อยากเห็นนะว่าร้านขายของเขาขายอะไรไม่ไกลบ้านเราด้วยเนี่ย ลองมาดูดิ อันนี้คืออะไรเนี่ยเมล็ดพันธุ์มันใช่ไหม ลองซื้อมาดีกว่า อันนี้เครื่องสปาย อ๋อ เอาไปติดที่ตัวของซิม ขายของพวกของแปลกประหลาดทั้งนั้นเลยนะคะ พี่แจงว่า เราน่าจะซื้อ ต้องซื้ออันนี้ปะ 3 อันก็พอ โอเค
Lehman?
Walake.
Ha ha, Follaroo.
อยากให้ลองคุยกันก่อน อยากให้คุยกันเรื่องนี้ Talk about Stranger Ville
Ah, Kangaroo.
เนี่ยมีแต่คนบอกว่าให้ไปที่ห้องสมุดนะคะ
Sul Sul Yipsims.
Subao!
อ้าว ปิดร้านแล้วเหรอ ไวจังอะ
Shabnigadna.
Aw.
<laughs>
Ooh.
Ishla.
นี่เรามาติดเครื่องดักฟังเขาไว้นะคะ สงสัย เหมือนกัน
Ah, Babanef.
เราจะได้รู้ว่าเขา ทำอะไรบ้าง แล้วก็พูดอะไรบ้าง โห พี่แดนตัวเหม็นมากอะตอนนี้ไม่ไหวนะ ต้องอาบน้ำแล้วแหละ ทำไมชุดอาบน้ำเป็นอย่างเงี้ย
Sycophus Kleinavu Ephedro.
<laughs> มีการแบบกลัวข้างบนโป๊ด้วยอะใส่สเตย์อาบ น้ำเลยอะ
La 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 la.
ลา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 
Sanso. Woy Mick. Woy Mick Abarap.
วันนี้แหละเราต้องไปห้องสมุด แต่ก่อนที่เราจะไปทำอะไรเนี่ย เราต้องทำงานกันก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีตังค์ใช้กันแล้วนะ เขาบอกว่าให้เราวิ่งบนเทรดมิลนะคะ โอ้โห แพงมากเลยอ่ะ ขายของก่อน ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ 900อ่ะ มีตังค์อยู่1,000 เดียว เออ เอาวะ มา ไปทำงาน โอเค ทำงานแล้ว เสร็จแล้ว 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 ลืมไปเลยอ่ะว่าในกระเป๋าเราก็จะมีเมล็ดพืชอยู่เมล็ดหนึ่ง ทำอะไรได้ กินได้ด้วยเหรอ เอาไปปลูกดีกว่าเนาะ ไปห้องสมุดกันดีกว่า ชวนสาวไปด้วย นี่เป็นหอสมุดนะคะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมตรงนี้ดีกว่าเนาะ ว้าย จะมีอะไรที่ให้เราได้ค้นหากันมากมาย เพราะว่าแต่ละคนที่พูดถึงในเมืองนี้บอกว่า ถ้าอยากจะรู้เรื่องเมืองนี้มากนะ ก็ไปหาเอาที่ห้องสมุดแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ ถึงแล้วห้องสมุด ลองถามเขาดูดิเผื่อเขาจะรู้เรื่อง คุณผู้หญิงคุณรู้จัก
Ah, Simbaba.
ความบ้าคลั่งของคนในเมืองนี้ไหมคะ ผมเห็นว่าเขาเดินยิ้มกันตลอดเวลาเลยทีเดียว เขาบอกว่าให้ไปที่ Secret Lab นะคะ Lab ลับเนี่ย ให้ไปหาที่นี่ไง ณ ตอนนี้นั้นเมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองที่มีแต่ความบ้าคลั่ง เอ้ย ได้รูปอะไรมา อุ้ย ได้รูปมา2ใบแล้วนะคะ นี่ไงนักวิทยาศาสตร์เนี่ยลองคุยดิ เอาเครื่องดักฟังไปติดเขานะ เพราะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ อันนี้น่าสนใจมากๆ
Beparuku Beppa.
กอดหน่อยนะครับคุณผู้หญิง โอ้โห เขาติดด้วย เออ เอ้ย อีนั่นมันเห็นว่ะ โอเค เราติดเครื่องดักฟังเขาไปเรียบร้อย ถึงบ้านแล้ว เริ่มจะหิวอีกแล้ว แต่ไปขี้ก่อนละกัน แล้วก็ให้กินอาหารเย็นนะคะ กินเหมือนเดิม แซนด์วิชชีสย่าง พอประทังชีวิตแล้วกันนะ 3 บาทพอ อุ้ย อุ้ย หนี
Ah, Blappy!
ทำไง
Whoa, Baspa!
ตาย อุ้ย ช่วยดับไฟดิอย่าโวยวาย
Blappy! Oh, Baspa, Blappy!
โอ้ยร้อน ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห ทหารนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหตัวดำปี เกือบตาย โอ้โห ต้องขอบคุณมากๆเลยนะลาเนียบีแกน เป็นหนี้บุญคุณชีวิตเลยอ่ะนี่ถ้าไม่ชวนมาบ้านบอกตรงนะว่าตายแน่นอน ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเวลาเราแอบฟังเนี่ยมันจะแอบฟังยังไงก็เลยเข้ามาดูตรงนี้ แล้วก็เห็นอันนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ไว้ใช้ดักฟังตอนนี้เราแอบฟังอยู่นะคะว่าเขาจะพูดอะไรบ้างนะวิทยาศาสตร์คนนั้น ตอนนี้ตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างของเมือง ตอนนี้ได้ยินอะไรบ้างไหมแดนความหวังของหมู่บ้านมากๆ เราได้ Top Secret Audio Recording นะคะ อันนี้เราได้ข้อมูลใหม่มาเนาะ เราอยากทำงานแบบไหนไปทำงานหรือทำงานที่บ้านดี ทำงานที่บ้านดีกว่านะคะ เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดีกว่า งานเงินยังไม่ต้องทำ คือการไปล้วงความลับอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องไปคนเดียวนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นนั้นได้รับรู้ นี่เลย The Lab เป็น Secret Lab ปะ ถึงแล้ว lab ลับหรือว่าห้องทดลองลับ มีดอกไม้ตรงนี้ด้วย ทำอะไรไม่ได้นะ นอกจากดูอย่างเดียว โอ้โห เต็มเลยนี่หว่าโหเหมือนเขาเพาะปลูกเหรอแถวเนี้ย คือพวกนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามทำอะไรกับเราอะเหมือนที่นี่มันจะถูกทิ้งร้างไปแล้วนะคะ ต้องใช้คีย์การ์ดอะเอ้ยมันมีสีแดงกระพริบขึ้นมา ค้นหาได้ อันนี้มันน่าจะเป็นเอกสารลับนะ เพราะว่ามีแบบประทับตาแดงๆอยู่เห็นปะเหมือนเราจะเจอหลักฐานอะเจอหลักฐาน4อย่างแล้วนะคะ โอ้โห เยอะเลย เราต้องเก็บให้หมด จริงๆแล้วเราขโมยกลับบ้านก็ได้นะ <laughs> ต้องใช้ทักษะ programming skill level 3 หรือมากกว่านั้น เนี่ยเราเจออะไรเนี่ย USB นะคะ ไหนลองดูดิ อุ้ยตอนนี้มี10แล้วว่าไวมากเราต้องมาแฮ็กเครื่องคอมพวกนี้เหรอ เหลือชั้นล่างนี่แหละ อยากรู้เหลือเกิน มันมีอะไรอยู่กันแน่ เฮ้ย ถ่ายรูปได้ หมดแล้วอะหลักฐานนะ มันต้องใช้กี่อันละเนี่ย กลับบ้านกันละกัน ขอกลับกับคนนี้ เพราะว่ามั่นใจว่าแคสเซลเนี่ยน่าจะมีคีย์การ์ดอยู่ที่ตัวนะ เพราะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นเอง เราถามเขาเรื่องไอ้แลบลับนี่ดีกว่า ยังขอคีย์การ์ดไม่ได้ด้วย เหมือนในเมืองนี้เนี่ยทั้งหมดเลยก็คือจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งเราต้องค้นหาคำตอบเอาเองนะคะ โดยการเข้าไปสืบเสาะหาข้อมูลอะไรงี้ เอ้ย เดี๋ยวเราลองไปอันนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยพี่แจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ให้พระเอกของเรานั้นได้พักได้ผ่อนกันก่อน เดี๋ยวไปทำงานหาเงินมาเพิ่มด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันเนาะ คลิปหน้าเนี่ยเราจะไปบุกกันที่ไอ้ตรงเครื่องบินตกเนาะ เพราะว่ารู้สึกมันจะเข้าไปได้ด้วยนะคะ แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราได้มาดูกันอย่างแน่นอนหลักฐานตอนนี้ของเราก็มีเข้าไปทั้งหมด 12 ชิ้นแล้ว ตามที่เขาบอกคือเราต้องเก็บสะสมทั้งหมด 15 ชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรานั้นจะไขปริศนาไปคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน แล้วเราจะสามารถเข้าห้องแล็บนั้นไปได้ไหม คลิปหน้าเจอกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นการเล่น The Sims ครั้งแรกพี่ Jubjang เนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย